สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับสาวผู้ไทยสายกิน วันนี้สาวผู้ไทยยังไม่ได้กินนะ ยังไม่ได้ลงคลิปกิน แต่คือมาอ้างบรรยากาศ คือด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ สาวผู้ไทยก็เลยมาอยู่เฮือนเนาะ เมื่อคืนก็ไปก้านแมงจีซอน แล้วตื่นเช้ามาคือแบบ ป๊าด เย็นเย็น ยังเห็นเป็นหมอกๆ ขาวๆ นะ หมอกยังลงอยู่เลยปะ อันนี้เฮือนสาวผู้ไทยเอง บรรยากาศดีแฮง อากาศเย็นแบบธรรมชาติแฮง ทึมๆ บ้านเขาเอง หน้าบ้าน ได้หมาน้อยอยู่สองโต ชื่อว่าขี้เมากับอีจอกล็อก <laughs> บรรยากาศ เอา เอา เริ่มไถนากันแล้วจ้ะ ไถไฮ่ไถนา เริ่มเตรียมตัวหว่านข้าวหว่านน้ำ โควิดไม่ไหว สาวผู้ไทยก็เลยมาอยู่เฮือนก่อน ช่วงนี้มาพักผ่อนอยู่บ้าน สวนหญ้าเอาไว้เฮองัวน้อยสาวผู้ไทย ป้า บักพริก คือหยิกแท้ละ <laughs> มะเขือ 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 มาอยู่เฮือนก็แบบนี้จ้ะ สบายใจ หญ้า แม่ปลูกหญ้าไว้ให้งัวน้อย ทึมๆ น่ะ มันฮ้องแล้ว มันหิวแล้ว มันอย่าออกจากคอกว่ะ นี่มันฮ้องลัดกันเด้ พี่น้องป้องปาย ตัวหนึ่งก็ฮ้องอยู่ปู๊น ตัวหนึ่งก็ฮ้องอยู่เฮือนนี่ แห้งแล้งจริงๆ บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ เฮอวิดโควิดแล้วเพิ่นยังมาเที่ยวเฮือนสาวผู้ไทยกันมาเด้อ ไปหาเกี่ยวหญ้าเฮองัวก่อน มันฮ้องน่ะ ไปกันเด้อจ้า